เราอยู่กับเทอร์โบ Toyota Fortuner Revo สองจุดแปด หนึ่ง จี ดี เทอร์โบพรีเมียมแบรนด์สยาม Quality Diesel เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ท่านดูนะฮะว่าเทอร์โบด้านในเป็นยังไง สำหรับเทอร์โบตัวนี้นะฮะ เป็นเทอร์โบภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel เป็นเทอร์โบ Toyota Fortuner Revo หนึ่ง จี ดี สองจุดแปด Fortuner New Fortuner กับ Revo เนี่ยใช้เครื่องยนต์และก็เทอร์โบตัวเดียวกันนะฮะ เป็น material ที่คุณภาพสูงผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะฮะ ถ้าเทอร์โบที่ติดมากับรถเสียหายแล้วไปซ่อมเนี่ยอาจจะไม่จบแล้วก็อาจจะซ่อมมาแล้วเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นานนะฮะสำหรับเรื่องเทอร์โบตัวนี้เรามีความตั้งใจทำออกมาเนี่ยเพื่อให้ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าที่อยากจะใช้เทอร์โบที่มีความทนทานและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเทอร์โบทั่วทั่วไปนะครับเทอร์โบตัวนี้มาพร้อม step มอเตอร์เทอร์โบภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel ขายหรือว่าผลิตขึ้นมานะฮะจะไม่ตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปเทอร์โบเราจะเป็นรุ่นที่มีมอเตอร์แบบนี้ยกมาทั้งชุดแบบนี้ลูกค้าเนี่ยเทอร์โบที่ติดมากับรถเสียหายซื้อเทอร์โบภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel ไปติดตั้งได้ทุกจุดโดยที่ท่านไม่ต้องดัดแปลงนะครับเทอร์โบคุณภาพสูงมาพร้อมการรับประกันสามปีนะครับเพื่อให้ท่านสบายใจในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel ในเกรดพรีเมียมเราจึงรับประกันให้ท่านถึงสามปีนะครับเทอร์โบตัวนี้เรามีความมั่นใจมากนะครับว่า material ที่ใช้ในการผลิตและโรงงานที่ผลิตเป็น material คุณภาพสูงที่สุดในตลาดเมืองไทยหรือว่าคุณภาพสูงกว่าเทอร์โบทั่วๆไปที่มีขายกันอยู่ณขณะนี้ณเวลานี้นะครับเทอร์โบตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะพร้อม step มอเตอร์ยกชุดแบบนี้ท่านเอาไปใส่แทนที่เดิมได้เลยโดยไม่ต้องดัดแปลงนะฮะใบเทอร์โบด้านหน้าเป็นแบบ billet นะฮะเทอร์โบตัวนี้ได้ถูกพัฒนามาแล้วเพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันของท่านและการใช้งานที่ยาวนานจะไม่ใช่เทอร์โบแต่งหรือเทอร์โบซิ่งหากท่านต้องการเทอร์โบที่ boost ต้องการ boost เทอร์โบสูงๆเทอร์โบตัวนี้ไม่เหมาะนะฮะเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบ standard เดิมเหมือนตัวที่ติดกับรถท่านแต่จะมีความทนทานมากกว่าเพราะเทอร์โบตัวนี้ได้ถูกพัฒนามาแล้วในเรื่องของการใช้งานในระยะยาวหากท่านสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับเรานะฮะสยาม Quality Diesel เรายังมีเทอร์โบภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel ที่รับประกันสามปี material เป็น material ที่คุณภาพสูงผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลกและ material ที่ใช้ในการผลิตผลิตจากประเทศญี่ปุ่นยังมีอีกหลายตัวนะฮะฝากติดตามสยาม Quality Diesel เอช คิว ดี ขอบคุณครับ